ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านไร่พารวยนะครับผม สวัสดีเพื่อนพี่แล้วก็เพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่ๆที่ปลูกทุเรียนนะครับ คลิปนี้วันนี้ผมจะมาพูดในส่วนของ ในการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ของ ในส่วนที่ผมปลูกทุเรียนนะครับ ว่าฉีดได้หรือเปล่านะครับ ฉีดแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม ตอนนี้มันก็ ฝนมันตกแล้วทีนี้หญ้ามันก็เริ่มขึ้นคือตัดไม่ทันนะครับ ผมตัดไม่ทันแล้วก็ ด้วยที่ว่าตัดไม่ทันเพราะว่าผมทำงานประจำนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาเข้ามาในสวนในไร่ ผมจะมีเวลาเฉพาะเวลาฉีด รดน้ำนะครับ ผม ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีการ ฉีดยาฆ่าหญ้าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ฉีดไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ตายเพราะว่ามันเป็นยาฆ่าหญ้า แบบใหม่ไม่ใช่แบบเหมือนสมัยก่อนที่ว่าเป็นเผาไหม้นะครับ ที่ว่าฉีดปุ๊บแล้วก็จะตายเลยนะครับ วิธีในการฉีดนะครับผมจะฉีดใน รอบๆนะครับ ผมจะฉีดรอบๆห่างจากทรงพุ่มนะครับ ประมาณสัก 30 เซนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของข้างในตรงนี้ก็เดี๋ยวเราค่อย ตัดเอานะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ฉีดไปได้ วันสองวันเองครับ มันก็เริ่มจะตายแล้วนะครับ ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรแล้วนะครับ จะฉีดเข้าตรง โคนต้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะโดนรากของต้นทุเรียนเรานะครับ นี่ครับ ผมก็ฉีด ทุกต้นนะครับ ผมฉีดไปหมดเลย ทั้งทุเรียน1 ปีแล้วก็ ตรงนู้นทุเรียน นี่ครับต้นนี้ทุเรียน2-3 เดือนนะครับ ผมก็ฉีดหมดเลยนะครับ ส่วนตรงเดี๋ยวกลางๆก็เอารถไถมาวิ่งไถเอานะครับ ฉีดได้นะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดรอบๆนะครับอย่าไปฉีดใกล้กับต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เริ่มเหลืองๆครับหญ้าก็เริ่มเหลืองเริ่มตายแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียน1 ปี นะครับ แต่ว่าไม่สวยเท่าเขาหรอกครับ เพราะว่ามันโดน ในส่วนของ ลายแดงนะครับ ลายแดงไอ้กินน้ำเลี้ยงใบไปแล้วก็ผมรักษาหายแล้วตอนนี้ก็เริ่ม เป็นใบออกมาใหม่แตกยอดแตกอะไรแล้วก็เขาโดนฝนโดนอะไรด้วยนะครับ นี่ครับ ฉีดได้นะครับยาฆ่าหญ้าเราอย่าไปกลัวว่ามันจะ โดนทุเรียนแล้วจะตายนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นใน มะเขือพวงผมก็ฉีดก็ตายนะครับนี่ครับ เริ่มใบไหม้แล้วนะครับ ยาฆ่าหญ้ามันตัวนี้มันจะออกฤทธิ์ช้าหน่อยนะครับ ประมาณ5-6 วันเราถึงจะเห็นว่าหญ้าที่เราฉีดเริ่มจะตายนะครับ ไม่เหมือนในยาเผาไหม้เหมือนสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็ตายนะครับ แต่ยาฆ่าหญ้า เป็นแบบดูดซึมนะครับ มันจะมีแบบดูดซึม ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้มาฉีดนะครับ เพราะว่าละอองไปโดนใบทุเรียนนะครับเขาจะดูดทุเรียนเขาจะดูดไอสารตัวนี้ลงไปในรากเลยนะครับ มันจะทำให้ต้นทุเรียนเราเสียหายได้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ทุเรียน1 เดือนนะครับต้นนี้ สวยกว่าเขาเลยนะครับเพราะว่า ต้นนี้ไม่เคยมีโรคเลยนะครับแต่ว่าตอนปลูกเสียอย่างเดียวคือตรงโคนตรงเนี้ยดินเป็นยุบนะครับก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับก็ เอาดินด้านข้างออกให้หมดเลยให้มันเสมอกับ โคนทุเรียนนะครับผม นี่ครับ ฉีดไปเลยผมแนะนำเป็นยาฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้นะครับ เผาไหม้รุ่นใหม่นะครับที่เขาทำมาเป็นยี่ห้อใหม่ๆใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดของเรานะครับ แต่ที่สำคัญอย่าฉีดให้ใกล้โคนทุเรียนก็พอนะครับ นี่ก็ทุเรียน เริ่มแตกยอดนะครับหลังจากที่ว่าใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองรากไม่เดินนะครับแล้วก็โดน ไอ้ต้นกล้วยตัวนี้รากเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะครับ แย่งน้ำกันนะครับเดี๋ยว รอตัดเครือกล้วยตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขุด ในส่วนของราก ออกให้หมดเลยนะครับ รากกล้วยหากินได้ไกลมากนะครับ 2-3 เมตรนะครับรากกล้วยนะเขาเดินมาตรงไหน อันนี้เขาไปได้ตลอดนะครับ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันก็ฉีดเหมือนกันนะครับฉีดหมดเลย1 ปีตอนนี้โดนฝนเมื่อวานฝนตกไปนะครับตอนช่วงเย็นๆฝนตกอย่างแรงเลย ก็เริ่มนี้แล้วนะครับ อันนี้ยอดหักนะครับเนี่ย อันนี้ยอดขึ้นมาใหม่นะครับเป็นยอดใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น จะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับเห็นกรมอุตุประกาศว่าวันที่22จะเข้าหน้าฝน นะครับก็เดี๋ยวจะมาใส่เป็นไตรโคเดอร์มาเตรียมรักษา ป้องกันนะครับไม่ใช่รักษาป้องกันพวกโรครากเน่านะครับรากเน่าโคนเน่า แล้วก็จะมาใส่ขี้วัวนะครับ ส่วนโคกไหนที่ มันแคบๆผมก็จะขยายโคกขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ถือว่ามาพูดถึงพูดคุยในการ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็มาชมต้นทุเรียนด้วยต้นทุเรียนเล็กนะครับ อันนี้ต้นน้องเล็กเขาเลย น่าจะ4 เดือน3 เดือนนะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยวต้องแก้ก่อนผมว่าจะพรวนดินใหม่สักรอบนึงนะครับพรวนดินแล้วก็ ปรับสภาพดินใช้ฮิวมิกนะครับ ปรับสภาพดินสักหน่อย นี่ครับหญ้า ก็เริ่มแห้งนะครับเริ่มแห้งตาย แต่ต้องฉีดตอนแดดๆนะครับมันเสียอย่างเดียวผมฉีดแล้ว ฉีดได้วันหนึ่งแล้วฝนมันตกนะครับ รอลุ้นอยู่ว่าจะตายหรือเปล่าแต่มันก็ถือว่าเหลืองแล้วแหละ นะครับ นี่ก็1 ปีนะครับครบ1 ปีพอดี1 ปีกว่าๆแล้วนะครับต้นนี้ทุกต้นนะครับ1 ปีกว่าผมปลูกไว้แค่8 ต้น ผมว่าจะขยายมาปลูกในส่วนของฝั่งนี้อีกนะครับ อีกสัก8 ต้นนะครับให้มันเท่าๆกันกับฝั่งนี้นะครับอีกแล้วก็ขยายไปนู่นก่อน เดี๋ยวดูท่าทีฝนก่อนนะครับเพราะว่าน้ำในคลองผม ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าถ้าใช้ถึงปีหน้านะ จะเจาะบาดาลก็ ยังไม่รู้ว่าจะเจาะ ยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องหาทุนก่อนนะครับ ก็มีต้นนี้นะครับ แย่อยู่ต้นเดียวนะครับ ตอนนี้ยังแก้ไม่หายเลย ตอนแรกผมไปถามเขาเขาบอกว่าขาดธาตุสังกะสี ผมก็ลองแก้หมดแล้ว ใบก็ยังเป็นอย่างนี้ แต่ผมว่าน่าจะโดนเพลี้ยนะครับ โดนเพลี้ย นี่ครับ แล้วก็เนี่ยโดนหนอนโดนแมลงกินใบไปหมดเลย มันแตกยอดออกมาครับพอมันแตกยอดมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวต้องแก้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ 6 นาทีกว่าๆแล้วนะครับ ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ แล้วก็รับฟังจนจบคลิปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เป็นคลิปที่พูดถึงการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ก็แล้วก็พาเดินชมต้นทุเรียนด้วยนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนที่รับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ